ขนมไม่ใช่ตัวสมอง
โอเคมีคนเข้ามาแล้วครับกราบสวัสดี ญาติโยมสาธุชนนะครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับในอาทิตย์แรกของ ต้นเดือนนะครับในเดือนนี้วาระของเดือน สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้เปิดด้วยภาพของ ท่านอสมนะครับเพราะว่าจะได้เห็นหน้าเห็นตาว่าอสมที่ร่วมกับท่านพระอาจารย์นะครับวันนี้ ไม่เคยเปิดอยากจะเปิดให้เห็นหน้าผู้ที่มี ความร่วมมือก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะได้ ให้แจกสิ่งของแล้วก็จะได้ก็จะแต่ละคนก็จะแยกย้ายไปนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตแนะนำสักหน่อย พี่ท่านซ้ายเลยหมู่ไหนครับ
หมู่สิบสองครับ
ตำ ตำบล
ตำบลทับหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
ครับ พี่พี่ผู้หญิง
ตำบลนครปฐมหมู่สิบค่ะ
ครับพี่หรอ
ครับผม ตำบลวังตะปูครับ
พี่สุนันท์
หมู่แปดค่ะ
หมู่แปด
หมู่สิบสองค่ะ
ครับพี่เบี้ยว
หมู่ห้าค่ะ
ครับ
หมู่สามทับหลวงครับ
ครับผม ครับก็ ให้ได้รับชมได้รับ เห็นหน้าตานะครับสำหรับ ท่านอสมที่ได้เสียสละ มาร่วมกับพระอาจารย์ในทุกๆในทุกๆเดือนนะครับสำหรับเดือนนี้ก็ เผยโฉมหน้าหน่อยนะฮะที่ท่านเหล่านี้ได้เป็นผู้เสียสละนะฮะแล้วก็ร่วม กับท่านหลวงพ่อนะครับเป็นตัวแทนท่านหลวงพ่อออก มอบของเยี่ยมในชุมชนนะครับ ก็ วันนี้จะเลทนิดนึงเพราะว่าท่านหลวงพ่อพระอาจารย์ไป มีกิจนิมนต์นะฮะก็ เดี๋ยวเก็บภาพเป็นที่ระลึกเรียบร้อยเดี๋ยวก็ขออนุญาตเริ่มกระบวนการในการส่งมอบเลยครับขอเรียนเชิญครับ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คใหม่สิ ห้องโยมเราเท่าไหร่ สี่หกหกหก หกสิบเก้า ห้องโยมนานเท่าไหร่นะ สองยี่สิบเอ็ด ห้องโยมเบี้ยว
ก็ สำหรับ เอฟ ซี ที่ได้ติดตามชม นะครับทุกๆเดือนนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะฮะ ก็ เช่นเคยนะครับเดือนนี้ ไม่ใช่เดือนนี้ก็คือทุกๆเดือนนะฮะในวาระโอกาสของพี่เชิญเลยครับ ก็จะเป็น ข้าวสาร น้ำดื่มนะครับเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วก็มีไข่ไก่แล้วก็มี ปัจจัยห้าร้อยนะครับเหมือนเช่นทุกๆเดือนนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ญาติธรรมนะครับของวัดม่วงตารศนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากเป็นสะพานบุญ ในการเผยแพร่สิ่งดีงามในสังคมนะฮะ ก็นำเสนอแต่สิ่งที่เป็นแบบอย่างที่ดีการช่วยเหลือสังคมการสงเคราะห์ชุมชนนะฮะของท่านหลวงพ่อ ก็ช่วงนี้ เดือนนี้หลวงพ่อท่านก็ยังมีกิจนิมนต์ เยอะมากนะครับวันมะรืนวันที่เก้านะครับก็จะมีพิธี ทำบุญให้กับบูรพาจารย์นะครับเดี๋ยว ถ้าหลังจากไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวผมจะพาเดิน ไปชมบรรยากาศนะฮะภายในวัดก็จะครบรอบ วันมรณภาพของหลวงปู่นิ่มนะฮะครบรอบร้อยปีแล้ว นะครับสำหรับ วันอังคารที่เก้านะครับก็จะมีพิธีทำบุญ นะครับที่ วัดม่วงตะลดนะครับสำหรับญาติโยม สาธุชน ข้างวัดนะฮะชุมชนก็เรียนเชิญมาร่วมทำบุญ นะฮะได้นะครับภายใน
เอาวันที่เลยวันวันที่วันที่
สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมนะฮะหรือว่ายังเพิ่งเคยได้รับชมข่าวสารไลฟ์สดของทางวัด ในโอกาส ต้นเดือนอย่างนี้นะฮะก็ ทุกครั้งผมก็จะได้อธิบายจะได้บอกกล่าวนะครับที่มาที่ไปนะครับแล้วก็ร่วมแจ้งอนุโมทนาให้ทราบสำหรับท่านที่ได้ร่วมบุญ ได้ บริจาคสิ่งของต่างๆข้าวสารอาหารแห้งเข้ามาในโครงการหรือว่าจะร่วมทำบุญในวาระโอกาสต่างๆของท่านเองนะครับก็ที่นี่ท่านหลวงพ่อก็จะเก็บ ชุดสังฆทานต่างๆนะฮะที่ญาติโยมได้มาทำบุญ เก็บ เข้าส่วนกลางนะครับแล้วก็พระสงฆ์ก็แบ่งเอาไปใช้เท่าที่จำเป็นนะครับส่วนที่เหลือก็นำมา เพื่อจะเข้าโครงการมอบให้กับทางผู้ป่วย ติดเตียงนะครับผู้ชราผู้ยากไร้นะฮะแล้วก็ ผู้ชราที่ไม่มีลูกหลานดูแลนะฮะก็อยู่ในโครงการ ทั้งหมดหกสิบรายนะครับแต่ละเดือนก็จะออกไปเยี่ยมสามสิบราย นะครับ ก็ ทุก
อะไรสี่ใช่ไหม
ของส่วนนี้พี่ละออประธาน
งานเยอะอาจารย์งานเยอะ
ไอ้ไอ้เรื่องจำจำจำนวนแล้วตอนนี้จำไม่ได้เลยอะ
อาจารย์งานเยอะ
ครับก็ หลวงพ่อก็จะ ฝากให้กับทางอสมในพื้นที่นะครับได้เป็นตัวแทนหลวงพ่อนะครับ ได้นำสิ่งของออกไปเยี่ยม เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ป่วยนะครับผู้ที่ยากไร้ในชุมชนรอบข้างนะครับดำเนินการมาเป็นปีที่สี่ สี่ปีกว่าโครงการนี้นะครับก็ดำเนิน ด้วยปณิธานด้วยความมุ่งมั่นด้วยความเมตตาของท่านหลวงพ่อนะครับเดินทางมา ในส่วนของการโครงการนี้ก็สี่ปีกว่าแล้วทุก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 เดือนนะครับ พี่ละออรับมอบ ครับพี่ละออก็รับมอบในซองนั้นคือปัจจัยนะครับปัจจัยก็คือเงินจำนวนห้าร้อยบาทมอบให้สำหรับของญาติหรือว่าผู้ป่วยเอาไว้เป็น ทุนเป็นค่าเดินทางไปหาหมอนะครับหรือว่าหรือว่าซื้อสิ่งของจำเป็นนะครับ ห้าร้อยบาทจริงๆมูลค่าปัจจุบันก็ไม่ได้เยอะแต่ ถ้าอยู่ในกระเป๋าอยู่ในครอบครัวของคนที่เดือดร้อนคนที่ ยากไร้นี่โอ้โห มูลค่ามันผมว่าเขาก็ นั่งนับรอวันนะครับ ก็ก็มีส่วนช่วยในการที่จะ เรียกอะไรแบ่งเบาภาระนะฮะเป็นส่วนหนึ่งในประคับในการประคับประคองชีวิตในการที่จะ ต่อลมหายใจสำหรับครอบครัวที่ เดือดร้อนแล้วก็มีฐานะที่ยากจนนะครับ ก็จะเป็นภาพเดิมๆนะฮะตลอดระยะเวลาสองปีกว่าหลวงพ่อยัง มอบ มอบหมาย กับทางอสมอยู่นะฮะ ช่วยนำส่ง นะครับ นะครับ ช่วยทางอสมอสมก็มีความรักสมานสามัคคีก็ ช่วยๆกันนำ ไปส่งมอบให้ในแต่ละบ้านนะครับ
ต้องโยมเบี้ยมาสี่ ทิ้งไว้ก่อนทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยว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 
ให้ไว้ให้ไว้
เอาเบี้ยว
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้รับเลย
เขายังไม่ได้รับ
ของพี่เบี้ยวกี่ชุดครับ กี่ลายครับสี่ลายนะครับผม ของพี่เบี้ยวก็เป็นตัวแทนรับมอบสี่ชุดนะฮะ ก็เยอะพอสมควรในแต่ละครอบครัวนะฮะสิ่งของ เครื่องอุปโภคบริโภคนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นเป็นส่วนที่ได้ช่วยเหลือสำหรับคนที่ ทุกข์ยากยากไร้นะครับคนที่เจ็บป่วย เป็นทั้งขวัญกำลังใจเป็นทั้ง ต้นทุนในการดำเนินชีวิต นะครับ สัญญาณดีไหมครับ มีใครแจ้งหน่อยสัญญาณดีไหมเพราะว่า เอ่อ
อ่ะเอามาห้า
ก็คงเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะฮะก็ไลฟ์สด เอ่อเนื้อหาก็จะ คงคงเดิมนะฮะ แค่ว่าเรามาบอกกล่าว ญาติโยมญาติธรรมนะครับ ประชาชนที่ได้มีส่วนร่วมในการ ทำบุญกับท่านหลวงพ่อนะครับ
โยมเทียนเท่าไหร่ห้านะ
ก็ มอบสิ่งดีๆคืนกลับให้กับสังคมให้กับชุมชนนะครับ เราจะมีข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่ม เครื่องอุปโภคบริโภคนะครับมีข้าวสารน้ำดื่ม นะครับแต่ละรายที่มอบไปให้นะครับ ก็ด้วยความเมตตาของท่านหลวงพ่อนะครับ
นี่ต้องมือถึงจะได้ไม่ขาดอ่า อ่ามา
หมู่สิบสองได้ไหมคะ
ใช่จ้ะ โยมนานเท่าไหร่
สองค่ะ
ต้อง เอาข้างบนเลย
นะคะ ดีนะ
ก็ร่วม ร่วมอนุโมทนากันนะครับก็ สิ่งต่างๆที่ได้เห็นนะฮะก็เป็น ความดี นะครับก็ เวลาผ่านไปเร็วนะฮะปีนี้ ปีนี้ก็ใกล้ๆจะหมดปีแล้ว เดือนสิงหา เดือนนี้เดือนสิงหาแล้วนะครับก็อยู่ในช่วงเข้าพรรษานะครับ พระก็จะ ไม่ได้เดินทางไปไหน ไม่ได้เดินทางไปค้างแรมที่ไหนเพราะช่วงนี้ที่วัดก็ยังมี งานมีภารกิจต่างๆที่จะต้อง ดำเนินงานอยู่นะครับ พี่สุนันท์สองรายนะครับ ก็ ในหนึ่งรายก็จำนวนพอสมควรนะมีอย่างที่เรียนได้ทราบ สิ่งของที่นำไปมอบให้ก็ สามารถที่จะช่วยประทังชีวิตช่วยต่อลมหายใจสำหรับผู้ที่เดือดร้อนคนที่ยากจนยากไร้นะฮะเป็นสิ่งของจำเป็นนะครับ ในภาวะที่เศรษฐกิจอย่างนี้ นะครับก็อะไรอะไรก็แพงไปหมด นะครับทุกอย่างข้าวของขึ้นราคาแก๊สขึ้นราคา ไฟฟ้าก็ว่าจะขึ้นราคาน้ำมันขึ้นราคา มีรายรับอย่างเดียวที่ไม่ขึ้นราคานะครับเพราะฉะนั้น ความเป็นอยู่ของประชาชนคนทำมาหากินก็ยากลำบากนะครับยิ่งถ้าเป็นส่วนของ เอ่อคนที่ อยู่ล่างๆหน่อยของสังคมนะฮะก็ยิ่งค่อนข้างจะ ลำบากขึ้นไปอีกเป็นเท่าตัวนะครับเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้ ก็ได้ นำไปมอบให้ ไปนำไปช่วยเหลือเป็น ทั้งขวัญกำลังใจในการที่มอบให้ จากท่านหลวงพ่อนะครับมอบถึงผู้ที่เจ็บป่วยญาติ ผู้เจ็บป่วยนะครับแล้วก็ ผู้ชราที่ไม่มีลูกหลานดูแลในชุมชน ทุกรายที่อยู่ในโครงการนะฮะก็เรียนให้ทราบแล้วว่าผ่านการตรวจคัดกรองแล้วก็จากอสมแล้วก็โดยท่านหลวงพ่อนะครับว่ามีความต้องการมีความยากจนเป็นหลัก พื้นฐาน มีความยากจนเป็นพื้นฐานนะครับแล้วก็มีความเจ็บป่วยรองลงมานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับการติดตาม การรับชมสิ่งดีๆนะครับเป็นแบบอย่างที่ดีของการช่วยเหลือ ครับในส่วนของตำบลนครปฐมนะครับ ก็พี่ติ๋วส่งตัวแทนมานะครับ ก็ได้ส่งมอบให้ ตำบลนครปฐมนี่ก็มี เอ่อมาหลังสุดเลยในการช่วยเหลือของโครงการนะครับ ขอบคุณพี่ติ๋วนะครับประธานอสมในส่วนตำบลนครปฐม ก็เข้มแข็งตำบลนครปฐมก็เข้มแข็ง มากๆนะครับเท่าที่เคยสัมผัส แล้วก็ได้ช่วยเหลือท่านหลวงพ่อพอสมควรนะครับ ก็ได้นำส่งสิ่งของแต่เรียนให้ทราบก่อนว่าของบ้านพี่ติ๋วบางทีรอบที่แล้วที่นำรูปไปให้ชมเนี่ย ก็คือ ทางญาติผู้ป่วย ก็มารับ ที่จุดบ้านพี่ติ๋วนะมา มามารับที่บ้านของประธานอสม นะครับ รอบที่แล้วเอ๊ะทำไมบางคนอาจจะสับสนว่าทำไมมีรูป ในในตำแหน่งเดียวก็บางบางจุดเขาก็ เดินทางมารับเองกระจายจุดของทางอสมแต่ละพื้นที่นะครับแต่ถ้าบางพื้นที่ไหนบ้านไหนที่ ไม่มีคนมารับก็จะมีเจ้าหน้าที่อสมนำลงไปให้ถึงบ้านนะครับก็เรียนชี้แจงให้ทราบตาม ภาพที่จะแต่ละ แต่ละหน่วยแต่ละสาย ที่จะส่งมาให้ทีหลังครับ ก็อันนี้หมดแล้วใช่ไหมครับครบแล้วใช่ไหมครับก็สุดท้ายนี้ สั้นๆนะฮะฝาก เอาไว้ว่าวันพุธนะครับสำหรับ ญาติโยม สาธุชนนะฮะที่อยู่ใกล้ๆอยู่ในชุมชนวัดม่วงตะลดนะฮะท่านหลวงพ่อพระอาจารย์ได้ทำบุญ อุทิศถวายแด่บูรพาจารย์นะครับถ้าเกิดว่างก็เรียนเชิญมาร่วมฟังพระก็ได้นิมนต์ พระ ในในส่วนของช่วงเช้านะครับ ก็มี ช่วงเช้ามีเลี้ยงพระแล้วก็ช่วงบ่าย มีพิธี ทักษิณานุปทาน พระพระสงฆ์ เก้าสิบรูปทุกช่วงเช้าสิบรูปก็เป็นหนึ่งร้อยรูปนะฮะอุทิศให้กับท่าน หลวงปู่นิ่มนะครับพระ เกจิ บูรพาจารย์ของทางวัดม่วงตะลดนะครับซึ่งเป็น พระ ในสมัยนั้นก็ น่าจะทันทาง ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็น่าจะอยู่ใกล้ๆเคียงกับ หลวงพ่อทางวัด พะเนียงแตกนะครับ พอดีไม่ ข้อมูลถ้าผิดพลาดคลาดเคลื่อนก็ขออภัยแต่ก็เป็นร้อยปีแล้วนะ เผื่อแป๊บเดียวนะครับระยะเวลาช่วงเวลา เดินทางผ่านมาหนึ่งร้อยปี ในสมัยของท่านหลวงพ่อก็ องค์ปัจจุบันนี้ที่เห็นในภาพก็เป็นพระครูโกวิสุตสารท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับวัดม่วงตะลด ดำรงตำแหน่งบริหาร กิจการภายในของทางวัดม่วงตะลด องค์ปัจจุบันนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ โอเคครับครับสวัสดีที่รอ ประธานสภาของทางวังตะกูนะครับก็เป็นอสมด้วย ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ในส่วนของ งานบุญงานกุศล งานสงเคราะห์นะครับก็ใส่ท้ายรถเดี๋ยวทางอสม คันนี้ก็จะเป็นตำบลนครปฐม ได้นำไปแจกนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงช่วงท้าย วันนี้มาเพิ่งเห็น ทางด้านหน้าลานตลาดนัดนะครับเพื่อจะมีหนังกลางแปลงมาฉาย ผมทราบว่าทางทาง มีคนมาแก้บนนะฮะฝากประชาสัมพันธ์ในส่วนของ คนที่ได้รับชมไลฟ์สดนะฮะก็จะมีหนังกลางแปลงมาฉายสามคืนนะ วันนี้พรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนะครับ อาทิตย์จันทร์อังคารนะครับมีมีสามคืนก็จะมีพวก หนังกลางแปลงทางกรุงเทพก็มีทางนี้ก็ก็มีนะฮะใครอยากจะได้ มาสัมผัสกับหนังกลางแปลง ก็ทางวัดม่วงตะลด ก็จะมีญาติโยมเข้ามา จัดจัดฉายไอ้ตรงส่วนนี้ก็ใช้พื้นที่ของวัดนะฮะแต่จะไม่ได้เกี่ยวกับทางวัด นะครับก็เรียนประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตาม การไลฟ์สดนะครับ ทุกท่านหลวงพ่อแจกของเยี่ยมนะครับ ขอให้ทุกท่านที่ได้เข้ามาชมก็จงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับมีแรงกายแรงใจในการฟันฝ่าอุปสรรคในการทำงานสิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จ โดยทั่วหน้ากันนะฮะก็ในการดำเนินดำเนินชีวิตในแต่ละวันก็ ด้วยคติในการดำรงชีวิตของท่านหลวงพ่อคิดดีทำดีพูดดีนะครับสิ่งต่างๆก็จะเกิด ส่งผลแต่สิ่งที่ดีงามในชีวิตของเราสำหรับวันนี้แอดมินขอกราบขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับขอบพระคุณครับ